สารภาพเลยว่าเพิ่งเคยได้ยินคำว่าเนื้อโคขุนช็อกโกแลตคืออยากรู้ว่ารสชาติจะเป็นยังไงแล้วจะเหมือนช็อกโกแลตที่เรากินจริงๆไหมวันนี้จะพาทุกคนไปพิสูจน์พร้อมกัน
วัน เฮียเป้ารีวิว
คือแปลกใจตั้งแต่คอนเซปต์ร้านที่น่าสนใจก็คือที่เนี่ยเป็นร้านบุฟเฟ่เนื้อที่มีฟาร์มเป็นของตัวเองที่ฟาร์มนะคะเขาเป็นแห่งแรกในประเทศไทยเลยที่ทำการขุนโคด้วยช็อกโกแลตแล้วจะบอกว่าไม่ใช่ช็อกโกแลตที่เรากินกันทั่วไปนะคะทุกคนจ่ายเพียงราคา
แต่ ซึ่ง
399 นะคะได้ทานเนื้อทุกชิ้นส่วนแต่ละชิ้นส่วนก็คือเป็นเนื้อพรีเมียมที่ราคาจับต้องได้ในร้านบุฟเฟ่นะคะนอกจากชิ้นส่วนของเนื้อร้านก็จะมีเมนูเพิ่มเติมนะคะไม่ว่าจะเป็นข้าวผัดมันเนื้อแจ่วฮอนก็คืออุ่นกันแบบร้อนๆตลอดทั้งวันนอกจากนี้นะคะก็ยังมีทั้งไข่ดองแล้วก็ผักเครื่องเคียงต่างๆคนอยากลองทานเนื้อแบบไหนนะคะก็สามารถหยิบมาที่โต๊ะได้เลยรายบุฟเฟ่จะมีชุดเปิด
แล้ว ร้าน แจ่ว นอก ทุก ใน
à la carte ให้ 2-3 รายการจะเป็นใบพายลิ้น
ไม่ว่าจะ
short rib น่องซี่โครงบอกว่าที่ฟาร์มนะคะเขาควบคุมการเลี้ยงเองทุกขั้นตอนให้กลิ่นแล้วก็รสชาติที่ได้นะคะเขาจะมีความหอมของเนื้อบวกกับ
เราจะบอกว่า ทำ
texture ที่จะมีความนุ่มกำลังดีและได้รสชาติหวานมันของตัวเนื้อวัวแอบกระซิบว่าชิ้นส่วนที่มีไขมันแทรกนะคะคือที่สุดส่วนน้ำจิ้มของที่ร้านนะคะก็มีให้เลือกทั้งแบบที่เป็นพอนสึแล้วก็น้ำจิ้มแจ่วและทุกคนรู้ไหมคะว่านอกจากบุฟเฟ่เนี่ยเขาก็ยังมีแบบ
และ สุด
à la carte ด้วยพรีเมียมทุกชิ้นส่วนแต่ราคาก็คือหลักร้อย
พรี
หลังจากทานนะคะ ก็ได้ข้อสรุปแล้วว่าเนื้อวัวในรสชาติเหมือนช็อกโกแลตจริงๆไหมเลยก็คือตัวเนื้อวัวนะคะ
สรุป
จะมีความหอมนุ่มกลิ่นอายแล้วก็รสชาติของความเป็นช็อกโกแลตนะคะ
ส่วน
ส่วนตัวรู้สึกว่าเขาจะแทรกซึมเข้าไปในเนื้อเปิดประสบการณ์อะไรใหม่ๆสำหรับร้านบุฟเฟ่มาก
ถือว่า
หรือถ้าใครอยากลองทานอาหารจานเดียวนะคะ ที่นี่เขาก็มีเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นเมนูข้าวหรือว่าสเต็กนะคะ จะบอกว่าพรีเมียมสุดๆใครดูมาถึงตรงนี้นะคะ
แล้วถ้า
ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกเพจเฮียเป้าด้วยลูกค้าตามมาจากเพจเฮียเป้านะคะ
ถ้าลูก
รับฟรีไปเลยชุดเปิดเพิ่มอีก1จานสำหรับบุฟเฟ่ 399 ทานกันได้เลยนะคะ
แวะมาทาน
กับร้านแก่นเนื้อ STATION ร้านตั้งอยู่ในโครงการ
พิกัด
The Circle บริการตั้งแต่เที่ยงตรงถึง4ทุ่มแวะมาลองกันได้นะคะทุกคน
เปิด รีบ